เกิดมามี ชีวิต ต้องถูกลิขิตด้วยบาปของ เชียงทอง ต้องคำสาปอยู่ ในสภาพรังราน มีบุญหนัก สักสูงส่งเหมือนน้ำพอง ปีกหัก กลับมาแกล้งแช่งชัง เจ็บป่วยนัก สังขารเสมือนบาป ท่วมทน เกิดมา เป็นคน พิการ
หญิงเชียงทอง อย่าน้อยเนื้อต่ำใจไปเลยเพคะ
ป้าสีโบ
แหม
ทุกวันนี้นะ
เพคะ
จะเดินไปตรงไหน ก็อายเขา
อืม
เห็นไหมไม่อยากเป็นแบบนี้เลยป้าสีโบ
โอ้ จะทำยังไงได้นะคนเรานั้นเลือกเกิดกันไม่ได้และอีกอย่างเนี่ยโรคแบบนี้ยังไงเสียมันก็ต้องหายนะเพคะเพราะว่าสีโบค่ะสีโบเนี่ยมียาดีมาให้เสวยและตอนนี้ก็ได้เวลาเสวยยาแล้วเพคะ
โอ้ ย ป้าสีโบ กินยาอีกแล้วเหรอ
อื
เช้าก็ต้องกินเย็นก็ต้องกินตื่นก็ต้องกินก่อนจะนอนก็ต้องกินไม่เอาแล้วกินเท่าไหร่กินเท่าไหร่มันก็ไม่เห็นหายเลย
ม เดี๋ยวก็หายเพคะนี่นี่นี่ยาเนี่ยดีมากเลยนะเพคะอ้าวเนี่ยรับรองว่าหายขาดชัวร์นะเพคะ
ไม่อยากกินแล้ว หายอีกแล้ว
นี่นี่นี่ อ่านี่นี่นี่ยาดี
ไม่เอา
ยานะ ดีดีจริงๆนะเพคะ
ก็บอกว่าไม่กินไงป้าสีโบ โอ้ ไม่เห็นหายเลย
หญิงจะกินอะไรล่ะ
ไม่กินนี่
พี่ยาเนี่ยหายหาย
นี่ ขัดใจอีกแล้ว
เอาเถอะนะ
นี่ขัดใจบอกว่าไม่กินไม่กินขัดใจกันเดี๋ยวช้า
เสียงทองไอ้หนู เสียงทองลูกอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวไอ้หนู
โอ้ยบาบาเฮ้ย
เป็นอะไรเลยลูกโอ้ย
โอ้ย
เกะกะไหมลูกพอช่วยไหม ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเสด็จพ่อนะ
ฮะ
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนแล้วลูก
ลูกเดินไม่ค่อยสะดวกเลยเนี่ย
หายชักแล้วเหรอเพคะ
ยังไม่หายเดี๋ยวรับรางวัลก่อน
เออบาบาเพคะ
สีโบอะไรล่ะเนี่ยฮะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็หญิงเชียงทองที่ไม่เสวยยาไม่ยอมเสวยแล้วเมื่อไหร่จะหายเหรอเพ คะ
โหนี่
เฮ้ย
เรื่องยา
ดื้อจริงๆเลย
อีกแล้วเหรอฮะ
โหก็ดื้อสิเพคะยาเนี่ยเคยเสวยอยู่ประจำทำไมวันนี้นะไม่อยากเสวยยาด้วยมันก็ไม่รู้มันแปลกก็ไปคะ
นะคะ
แล้ว ไม่กินเลยหรือไง
โอ้โหไม่ยอมเสวยยาเลยไม่กินเลยเพคะ
เด็ก
เนี่ย
หลานก็โตไม่มากแล้วทำไมแก่ๆเยอะจังเหรอฮะ
ออกแดดมากแดดมันแรง แพ้คนอิ่ม
ยังใช้กวนอิมอีกเหรอ
คนอิ่มเลยเพคะ
นี่ ถ้าลูกจะไม่กินยามันจะหายได้ยังไงเรา
โอ้โหเนี่ยยาเนี่ยดีดีมากๆและอีกยาเนี่ยผู้หญิงเชียร์ตองก็ไม่ยอมเสวยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเพคะ
เดี๋ยวฉันจัดการเองเชียงทอง
เสด็จพ่อ
เป็นไงล่ะลูก
สี่อืม
มาสีโบนะสิเพคะ
หืม
ค่อยๆเดินนะเพคะ
เมื่อกี้ยังเดินตัวเปลวเลยนะลูกนะ
เดินตัวหนักแล้ว
รถทะเบียนสามเก้าสามแปดยังไม่ไปขยับเลยครับจอดขวางหน้าบ้านเขาอยู่
อืม
ให้แต่ชิงทองกินยาชิงทองไม่อยากกินแล้วนะเสด็จพ่อกินเท่าไหร่กินเท่าไหร่มันก็ไม่เห็นหายสักที
อืม
องค์หญิงไม่
เลย
เชียงทอง
ยอมกินยา อืมนั่น
เชื่อพ่อยามาทำให้เราหายได้ถ้าต้องกินยาแล้วต้องจะหายได้ยังไงล่ะลูกเชื่อพ่อมันไม่ยากอะไรหรอกเดี๋ยววันนี้นะพ่อจะคนป้อนยาเจ้าเองนะมาสิโบ
นั่นสิเพคะ พ่อ เพคะ
เอายามานี่ มันก็ไม่ยากอะไรมากมายนะลูกนะเชื่อ
เพคะ
เสด็จพ่อ
พ่อลองกินสักแก้ว
ไม่อะเพคะ ก็ยามันขมนี่ป้าสีบอ
อ่ะถ้าอย่างนี้ยาของหม่อมฉันมียาตัวช่วยอีกหนึ่งหนึ่งตัวที่จะหายนะเพคะ
เธอมีอะไรอีกเหรอ
นี่เลยไบโอแลกเพคะถังเช่า
อะไร
กินเลยนี่เลยสองเม็ดหลับโอ้โหตื่นมาน่ะสุดยอด
หายเลยเหรอ
ชักหนักกว่าเก่าอีก
เอา
แม่
ล้อเล่น
สีโบ
จะหายไหมเนี่ย
เอานี่นี่ดี
ยาก็ดีจริงนะ
ยาดิถังเช่าชาเขียวเห็ดหลินจือนี่ไปหาซื้อกันได้เลยนะสั่งตอนเรานะจ๊ะ
โอ้
แกได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะ
ถามไม่แล้วค่ะหัวอะไรแล้ว
นี่เชื่อพ่อนะลูกนะ
นี่นี่ยาเนี่ย
นะกินสักแก้ว
ไม่อะเสด็จพ่อ
อ่ะทำไมกินยาเดี๋ยวพ่อกินให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้แล้วเสียงทองกินตามพ่อแล้วกันนะลูกนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอาสิโบดูฉันนะ
ถึง
นะนะคะ
เอาดูพร้อมกันด้วย
แม้ว่าพูดไม่เป็นครับ
จะดู
แต่ก็กินเป็นตัวอย่างให้ลูกได้เห็นครับนี่
โอ้
รถทะเบียนสามเก้าสามแปดนะครับช่วยขยับรถนะครับฝังหน้าบ้าน
นี่ไม่เห็นแต่ยากตรงไหนเลยนะเอาแก้วที่สองเดี๋ยวเชียงทองกินแล้วกันนะลูกนะ
เพคะ
เสด็จพ่อ
สวยสักนิดนึง
ก็ยามันขมนะสิเพคะ
ใครเขาบอกขมพ่อกินแล้วกินได้เลยไม่ขมหรอกลูกนะ
ไม่ขมหรอกเพคะ
เอามาเร็วๆเข้า
เอาเอาเอาไปเพคะ
เจ๊ทำไมงุ่มง่ามจังเลยฮะ
อืม อืมแก่แล้ว
เอา เร็ว
นี่ครับ
เสด็จพ่อ
จานสลูก
หม่อมฉันไม่อยากกินน่ะ
นี่เดี๋ยวกินแล้ว
กินเถอะเพคะ
เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวนะลูกนะเชื่อพ่อนะ มา
กินเป็นตัวอย่างอีกครั้งครับ
เฮ้ย
หม่อมฉันต้องกินเหรอ
ดื้อ
ให้โลก
เพคะ
จริงๆ
ไม่กิน
มั่นใจเลย
เดี๋ยวพ่อกินก็ได้มานี่ดูพ่อ
นี่ครับแก้วที่สองผ่านไป
เสวยแต่ไปแม่แม่แม่
พอเสวยยาเข้าไปมากๆอาการมันก็เริ่มออก
เก่งเนาะเพคะเอาอีกไหมเพคะ โอ้นี่นี่นี่กินกินเยอะๆเลย
ผู้พี่
ยาเนี่ย
อะไร พี่โบ
อ้าว
แกแกเอายาอะไรฉันกินเนี่ยเหรอ
เออผิดยาแล้ว
เอา
พระองค์ท่าน
แกยาอะไรกิน
เสวยไปเนี่ยขมหรือหวาน
มันก็หวานจังวะ
โอ้โห หมดกันเลย
ทำไม
หวานเนี่ยมันยาถ่าย
ฮะ เฮ้ย สีโบแกอะไรฉันกินเนี่ยพี่พอพอพออยู่ไม่ได้แล้วลูกนะ
โอ้ ยกินยาถ่ายมาไปคะ
ไปแล้วลูกไม่ไหวแล้ว
โอ้ ยหมดแล้วแกลงหลงลืมลืมไม่น่าเลย
ป้าบอ
บอกฉันหยิบผิดแล้วก็หยิบมาสองขวดเลยเนี่ย
เสด็จพ่อจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออคงคงไม่เป็นไรคงนอนหลับในห้องน้ำแหละมันอย่างหนักเลย
ดูสิเสด็จพ่อกินน่ะยังเป็นแบบนี้เลยแล้วถ้าหากว่าหญิงกินเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเนี่ย
อืมมันเป็นความผิดของผมฉันจะไปค้าหยิบผิดโอ้ยแต่องค์หญิงเนี่ยต้องเสวยยาอันเนี้ยถูก
ในขณะที่แม่นางซีโบกำลังประลองให้องค์หญิงได้
หญิง
อันเนี้
ทานยา
บอกว่าหญิงไม่กินไง
ยถูกต้อง ยา
ก็มีเสียงหนึ่ง
หญิงไม่อยากกินนี่
ดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้
เสวยจะไปค้าได้หายชักได้
เขาเป็นใครมาจากไหนครับพี่น้อง
หายชักจริงๆนี่นี่นี่สีโบกินให้ดู
นอนหลับหรื อยัง
อืม
ร้อยช่าง
ไปเข้าห้องน้ำ
ของพี
เสียงเหมือนพ่ระเอกลิเกในคณะสอนราม
ถ้าเจ้าหลับ ขอให้ฝันดีฝัน
ใครมาเรียก
ถึงพี่ นาทีละหน่อย
องค์หญิงเสวยยาก่อนไปคะ
หากตื่นลืมตาจงรู้ว่า พี่มายืนคอยเปิดหน้าต่างออกมาสักหน่อย พี่ยังคอยชื่นใจ ชื่นใจ
ใครมาร้องเพลง
ป้าสิโบ
จ๋าจ๋าจ๋า
นี่ป้าสิโบได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่าจ๊ะ
อ่าป้าก็ได้ยินแว่วๆนะ
อุ้ย
เหมือนใครมาเทศอะไรก็ไม่รู้แต่ละ
นี่มันเพราะมากเลยนะป้าโบ
ฮะ
นี่ป้าโบ คือหญิงอยากรู้อะว่าใครร้องป้าโบไปตามมาให้หน่อยสิ
เออ อ่าได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวป้าโบไปตามให้แต่องค์หญิงต้องเสวยยาก่อน
ร้องเพราะจังเลย นี่ป้าโบ เดี๋ยวฉันบอกแล้วไงว่าหญิงไม่กิน
หญิง เอ้าก็ป้าไม่รู้จะไปตามที่ไหนอะไปคะ
ก็ไปสิก็เดินตามเสียงไปสิป้าจะเดิน
เริ่มขัดใจแล้วครับ
กรรมการเขาเปิดเครื่องไฟหรือเปล่า
จะไปหรือไม่ไป
บอกฉันไม่รู้
ขัดใจอีกแล้วนะเดินชัก
เอาพอขัดใจอะไรชักทุกทีครับมาแล้วครับผู้เป็นบิดา
โอ้ โห
เพียงทอง
เฮ้ย
เอาอีกแล้วโถ่เอ้ยอีหนู
เฮ้ย
อะไรอีกแล้วฮะ ที่โมฉันบอกแล้วไม่ให้ขัดใจลูกสาว เป็นอะไรอีก
ก็พระองค์ท่านก็เมื่อกี้นะใครร้องเพลงก็ไม่รู้หรือใครเปิดวิทยุไม่รู้องค์หญิงก็จะให้หม่อมฉันสีโบเนี่ยไปตามไอ้คนร้องเพลง
ก็ไปให้มันเกิดปัญหาขึ้นไปตามคนร้องมาก็หมดเรื่องแล้ว
สำคัญเนี่ยหม่อมฉันไม่รู้ไอ้คนร้องเพลงมันอยู่ที่ไหนอะเพคะ
ไปตามก็ไปตามตามเสียงนั่นแหละมันไม่ได้ยากอะไรนักหรอก
ก็หม่อมฉันไม่รู้ว่าเสียงมันอยู่ที่ไหนอะเพคะ
นะ ไปเถอะ
นี่ จะไปหรือไม่ไป
เพคะ
บอกให้ไปตามมา
ไป
ไม่ไปขัดใจอีกแล้วเดี๋ยว
เออไป สีโบ จะเป็นอะไร
เอ้ยอ้าวจิบหายกูเป็นไรวะน่ะ
จะเป็นนางเอกได้เหรอ
ลืมตัว
ไม่ต้อง
ลืมตัว
ไปตามเสียงเพลงมาตามคนร้องมา
ไป
รีบไปแล้วรีบมาอย่าฉันรอนาน
กระหม่อมฉันจะไปตามที่ไหน
ไปเถอะนะเร็วเข้าเสียงทอง
ก็ได้ไหมคะ
ไม่ต้องกลิ้วนะลูกนะอยู่กับพ่อ
เอาแต่ใจตัวเอง
พ่อพักรอพี่สีโบเร็ว
พระราชธิดาเชียงทองมั่นใจว่าเจ้าของเสียงเพลงจะต้องมีชีวิตอยู่ไม่ไกลแน่นอนครับ
ตามที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเอาแต่ใจทำไงได้นะ